ถึงสักที เออ
ขยะมันไปทิ้งหมด
แก้ม
ฮะ น้ำแข็งเหรอ
แล้วก็
ไม่อยู่ในรถ
ไม่เริ่มกดน้ำกดแก้ว
หืม
เขาไม่เริ่มกดน้ำกดแก้ว
เหรอ
แล้วแยก
เก็บที่ ยังไม่ทิ้ง
ไม่รู้กี่ตัว
เหนื่อยมากเลยครับ ทำคนเดียวเลยครับ ลูกสาวมาด้วย ลูกสาวให้กำลังใจ เจ้าเหมียวช่างน่ารักจริงๆ เรารักสัตว์ ดูน้ำ ค่อยๆแพนไปลูก ช้าๆ ตอนฟ้าเคยแพนเร็วแล้วเวียนหัวมากเลย แพนดูงาน ดี ไอ วาย ป้าด้วยที่แขวนเครื่องครัว เห็นชัดยัง
อืม
ดูเต็นท์ข้างหลังเราซิเห็นไหม เต็นท์คุณ ไม้นะคะ นี่บรรยากาศนะครับ กางทับผืนใหญ่ครั้งแรกในชีวิต นี่ เอ๊ะ ใครมาด้วยนะ คุ้นๆ ใครอะ
ไม่บอก
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อ
ชื่ออะไร คิดตัวคิดไม่ออกเหรอคะ
นึกไม่ออก <laughs>
<laughs> ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่เทือกเขาตะนาวศรี
ชื่อแคมว่า
ริมธารา
ริมธารา เอ๊ะ หนูคนนั้นนี่นาที่ว่าพ่อเป็นดารานี่ใช่ปะ ใช่ไหม ใช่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  อันนี้ดูบรรยากาศนะครับ เต็นท์ชาวบ้านเขา โอ้โห ตอนนี้เราสามารถนั่งแพในได้เพราะเก้าอี้ลงหมุนได้ นี่ โอ้โห บรรยากาศดี อันนี้อยู่ริมริมธารานะครับ ริมน้ำยังไม่ได้ลงไปเล่นน้ำเลย เดี๋ยวจะลงไป ต้องช้าๆ แพนช้าๆ
ป้าแมงมุมน้ำเต็มเลย
น้าถ่ายคลิปแบบไม่พูดดันพูดมาอีก
เลิกถ่ายคลิปแล้วมาช่วยมาก่อนเกือบลง พอแล้ว เอาถ่ายคลิปเหรอ
มาไม่ต้องถ่ายแล้วลูก มาม่าเกาหลี ใส่ผักด้วย ใส่ไปเลยเยอะๆ ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะไม่มีใครกินกับเราอะ ผักเนี้ยกินอยู่คนเดียว พอแล้วนะ เสร็จแล้วครับ สองคนมาด้วยกันสองคนแต่คนละหลัง เพราะว่าป๊ากลลูกไม่นอนด้วย <laughs> โอเคเลยเส้นมาหน่อยนึง <laughs> อ่ะแค่นั้นละ ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยจ้า
ดังๆหน่อยสิ
อร่อยมาก
นี่มีเจ้าแมวเหมียว มารอกินด้วยให้ไปเยอะแล้วไม่ยอมไปไหนเลย สวยนะครับตัวนี้ราคาไม่ถึงหมื่น เชื่อไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท Shopee ไม่ต้องคิดมาก ไปดูมีจริงๆตัวเนี้ย เยอะแยะเลยสีดำนี่ตัวคลาสสิก แต่ต้องตั้งไอ้ตัวไส้ให้เป็นนะนี่ผมศึกษามาทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทำยากนะตัดไส้เป็นรูปบ้านจะได้เป็นสามเหลี่ยม นะ
พรุ่งนี้จะได้อีก
เบาไฟไหมเอาขึ้นข้างๆไหมสามชั้นสามชั้นอังๆไปเรื่อยๆดีกว่าจะได้ไม่นี่ดำปี๋เลยแต่น่าจะอร่อย
เบาแล้วเบาแล้ว อืม เลย กินอันนี้นะเดี๋ยวเขียนชื่อลง
นี่แรง
หลีแล้วเมื่อกี้ที่หลี
วันนั้นป้าซื้อมาแค่ถาดนี้ถาดเดียวนะกินกันทั้งออฟฟิศเลยรู้ว่า นี่เราสองคนเนี่ยถาดเนี้ย มีสามชั้นอีก มีลูกชิ้นอีกลูกชิ้นวันนั้นป้าก็ซื้อมาด้วย ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยกว่าตัวเด้ง
กินหมูกระทะกับช้อนส้อมแล้วมันไม่ฟินเลยอะต้องตะเกียบ
ลูกชิ้นจานละ ไม่ได้เอามา พลาดได้ไง ป้าใช้นี้กินเลยป้าไม่ได้เหมือนตะเกียบอะ
ไม่ได้นะ
จริงๆ
คือหมูดิบจะเอามากินต่อเดี๋ยวหมูดับอ่ะ
อืม เดี๋ยวจะเอาวิดีโอ แรงๆเดี๋ยวลูกดันไปแรงๆเออ สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ <laughs> ดูทรงผม <laughs> กลัวคนเห็นหน้าเหรอ แกว่งแรงๆดิ เอออย่างนั้นแหละ <laughs> ยกขาขึ้นด้วย เอออย่างนั้นนะแกว่งอย่างนั้นนะเออ จะร่วงไหมเนี่ย <laughs> มุมนี้สวยไว้ยเออ มองกล้องหน่อยเย่
โกโก้ชาไทยชาเขียวคาราเมลนม
ที่ริมธารามีร้านกาแฟด้วย เอาอะไรบ้าง เอาลาเต้เย็นหวาน ไม่หวาน ใช่ ไม่หวาน ไม่หวานคือหวานนิดเดียวอ่ะ ได้ปะ
เอาหวานเท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าปกติผมไม่
ถ้าถ้าไม่หวานเลยจะไม่ใส่น้ำเชื่อมให้เลยค่ะ
ผม
แต่ถ้าหวานนิดนึงจะใส่
ยี่ห้า
แต่ลาเต้เย็นมันต้องมีหวานนิดเดียวอ่ะ ใส่นิดเดียวแล้วกัน หวานนิดเดียวแล้วกัน
เอาเป็นครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยี่ห้าค่ะ
ยี่ห้ายี่ห้า
ห้าเนาะ ใส่ให้ห้า
ของไม้เอาอะไรลูก
ฟ้า เอาชาเขียวหวานห้าสิบ
นี้บัตร
ขอบคุณมากค่ะ
เข้าซีนารีนะครับ น้องแคชเชียร์สาวสวยนะครับ
เรียบร้อย
สองใบสี่เกมค่ะในในทุกเกมยกเว้นยิงธนูกระตักไข่นะคะ
ค่ะ
ยกเว้นยิงธนูกับ
ตักไข่
ตักไข่
ตักไข่ขอบคุณครับ
ค่ะ
เริ่มได้เลย แรงๆ นี่ เก่งมาก ใจเย็น ขยับไปอีกลูกหนึ่ง เอ้ยรีวาย ใจเย็นนะ โอ้โหออกแรงเยอะๆหน่อย ออกแรงอีก ได้สามลูกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับ
ได้ห้าลูก
ไหวไม่ได้ โอเค เริ่ม โอ้ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบ กาไม้กาไม้ กาดีๆ ช้าๆ ลูกช้าๆ ไม่ต้องเอาชิ่งดิ ได้อีกป่ะ อ่ะ
เอาอันอื่นไหม
เหรอ
เล่นอันอื่น
ไป ป้าสอนวิธีการปาให้
เอาให้รู้ แน่
ไม่ไม่
มาลัว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องลัวกันหน่อย นี่ครับ ตัวนี้ชื่อว่าน้องลัวนะครับ เป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์สตองอายนะ อายุ เก้า ปีแล้วนะครับ เป็นพี่ใหญ่ประจำฟาร์มของเราเลย ตัวนี้เก่งทางด้านต้อนแกะต้อนสัตว์ต่างๆ มากเลยนะ เดี๋ยวน้องอ้าวมาด้วยเหรอ อ้าวมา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  โอ้ พี่ใหญ่พี่ใหญ่มาทำไม โอ้โห ตัวนี้ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่นะครับผม อ่ะผมว่าโชว์พร้อมกันด้วยของเรา ตัวนี้ผู้ช่วยนะครับ ชื่อว่าน้องตูนนะครับ เป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่นะครับ เป็นผู้ช่วยในการ โดดเชือกของเราในวันนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเราไปครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกโอ้โหยังเจ็ด แปดเก้าสิบขอเสียงปรบมือน้องลิชชี่ครับ คนโดดไม่เท่าไหร่ คนจับเชือกนี่หน้าบวมหมดแล้ว เอออ่ะเดี๋ยวให้น้องทั้งคู่ไปพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตัวอื่นมาโชว์บ้างครับ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ครับผม อันนี้ก็เป็นความสามารถเล็กๆน้อยๆนะเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับอ่าหมอหมอตื่นยังลูก พร้อมนะ โอเค ระวัง ไปเลยไปเลยเฮ้ยหมอไหวมากหมอเลยหมอเฮ้ยหมอโอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เริ่มเลย มาแล้ว เออ มาแล้วเสาแรกอย่าให้เสาล้มนะ เออเลยเลยเลยหมอกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนไอ้ที่โกงไม่ได้นะ เออ เสาที่สองเสาที่สองมามาค่อยๆมาโอเค อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เหมือนน้องไม่ค่อยมีกำลังใจในการเดินเลยอะขอเสียงตบมือให้กำลังใจน้องหมอหน่อยครับ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนะหนึ่งสองโดดเออไปเอาเลยครับมา อ่ะเริ่มสูงแล้วหนึ่งสองโดดโอ้โหขาเริ่มสั่นเลยครับอันสุดท้ายไหวมากหนึ่งสองโดดครับเฮ้ยโอเค โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆน้องหมอ
เป็นขนแกะจริงๆเหรอ
จริง จับสิ
ไหน เออนุ่มใช่จริงๆด้วย
ขายไหม
คนเยอะอ่ะ นี่รอการแสดงอีกรอบหนึ่ง ไม้ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่
ตัวโลชั่นไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นน้ำมันหอมระเหยค่ะ
เอาเขาเข้าได้แล้วนะ
เข้าดิป่ะเดินเลยป่ะ
ไปเลย
ต้อนรับน้องแพนด้า มา เอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นค่อยๆเออมาเป็นแกะกายกรรมจริงเลยถึงแล้วสวัสดีทุกท่านหน่อยครับ สวัสดีครับ แพนด้านี่ต้องบอกว่าเป็นแกะสายพันธุ์ไทยคอรีโอครับที่ฟาร์มของเราได้เพาะพันธุ์ขึ้นเองนะครับระหว่างพันธุ์พื้นเมืองบ้านเรากับพันธุ์จากต่างประเทศให้มีลำตัวที่ใหญ่ขนที่ฟูแต่เราไม่ได้มีที่เป็นแกะสายพันธุ์อะไร ยังไม่มามาหรือยัง เอออย่าเฮ้ยยังไม่ได้อ๋อ มาแล้วครับนี่คือน้องเบตตี้
อ้าวนี่มันหมูนี่นะ
เป็นหมูแคะเวียดนามนะครับผมอ้าวกินให้เรียบร้อยอ่ากินก่อนกินก่อนกินก่อนโอเค อ่ากินเสร็จแล้ว เชิญธงให้หน่อยครับ โอเคมา เบตตี้เบตตี้เบตตี้เชิญธงก่อนลูกไปไหนลูกเออมานี่มานี่เชิญธงก่อนอ่าหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนเร็วเออคุณครูฝึกครับ เอาเอาไปไหนลูกเอออ๋อต้องให้ครูฝึกเข้ามาครับผม อ่าครูบูลเป็นครูฝึกน้องเบตตี้นั่นเองครับผมเบตตี้นี่ต้องบอกว่าเป็นหมูแคะเวียดนามนะครับต้องบอกว่าตอนเล็กๆก็แคะเหรอครับนี่เลี้ยงไปใหญ่เฉยเลยนะครับผมอ่ะมา เบตตี้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเบตตี้นะ เบตตี้ ไม่เชิญไม่ว่าเบตตี้มามาปล่อยระเบิดอย่างนี้ตายนะ เอา คุณครูเอาน้องไปที่ไป โอ้ยังไม่เสร็จด้วยยังไม่เสร็จด้วย ไม่ออกด้วยเอา ไปรีบรีบออกไปเลย แล้วขอขอผ้าชุบน้ำยาหน่อยนะ <laughs> น่าจะไม่ไหวนะ โอ้น้องลุลาที่ว่าเรียนเก่งทุกวิชาจริงไหมครับ
ทุกวิชาครับ
เก่งสุดวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์ครับผม
คณิตศาสตร์
ใช่ครับ
ผมให้ทุกท่านลองทุนหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
แต่คณิตศาสตร์มีบวกลบคูณหารทำอะไรดีครับ
เดี๋ยวรอบนี้ให้น้องโทรบวกเลขดีกว่า
บวกเลขนะอ่ากระดานมาสิบห้าบวกยี่สิบแปดอ่าห้าบวกแปด เออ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 อ่ะ ลุลาไปฟังโจทย์เลขก่อนลูกเลย ลุลาบอกว่ากินอะไรไปแม่งปะแม่งมา <laughs> เลขสามหลักหน่วยถูกต้องครับไปหลักสิบบ้าง โอเคสามบวกสองอย่าลืมตัวทดนะลูก เอออย่าลืมตัวทดนะช่วย สามบวกสองเป็นห้าทดหนึ่งเป็นหกคำตอบคือหกสิบสามถูกต้องครับ สุดยอดสมแล้วที่ได้เกรดสี่ทุกวิชาสวัสดีครับครับครูบูธ นี่เจ้าเท็กซัสที่ว่าแสบที่สุดในโรงเรียนจริงไหมครับ
ตัวนี้เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
นี่ผมทำรั้วมาสุดแล้วเมื่อก่อนรั้วโปร่งๆแบบนี้โดดใช่ไหมผมเลยเปลี่ยนเป็นรั้วทึบๆครับเพราะอะไรอะครับเพราะว่าแกะทุกตัวเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นเห็นอะไรทึบๆคิดว่ากำแพงเบรกแน่นอน
ต้องลองครับ
มา หนึ่งสองเล็บ ไม่โบกไม่เบรกเลย ไม่โบกไม่เบรกเลยถ้าอย่างนี้ต้องเปลี่ยนรั้วหน่อยขอรั้วสูงๆหน่อยครับ เล็บมา เออนั่นไงวิ่งแล้วต้องวิ่งเอา ห้ามดูรั้วเช็ครั้วเอาไปสำรวจเอาสำรวจ
อ๋อ
เล็บมาเออหนึ่งสองเล็บ
โอ้เก่ง
เอาไม่อยู่ คุณครูผู้ช่วยครับ ยังกล้าอยู่ไหม
จะกล้าเหรอ
เราไม่กลัวซักรั้วเลยเว้ยเจ้าเพชรครับตัวนี้ เออถามถามลูกศิษย์ยัง ถามถามยังเนี่ย กลัวหรือกลัวไหมอ่ะ โอ้โหสองจิตสองใจแล้ว ไปลูกไปไป หนึ่งสอง
<laughs> ไม่กล้าขึ้น
กลัวไม่กลัว ทำไมครับไม่ไม่ อ่าครูฝึกของเขาแล้วเอามา เน่เน่โอ้เห็นไหมครับวิ่งเป่าเลยมาหนึ่งเฮ้ย เอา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 วิ่งไล่จับกันหรือเปล่าเอา เล็บหนึ่งสองเล็บ อีกรอบ นี่มันรอไฟเบานี่หว่า ครั้งแรกไม่ไปครั้งที่สอง ครั้งแรก
กรแกะที่มากถึง สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มีแบล็กรอมนี่ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง ห้าหมื่น ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ
ตัวนี้ก็สวยเนอะ
ซัฟโฟกสำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น
ตัวมันกลมมากเลยตัวเนี้ย
ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย บอนจากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว The Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น และมีอายุยืนค่ะ ในฟาร์มทั่วไปของไทยมักนิยมเลี้ยงแกะสายพันธุ์นี้กันค่ะ
เอาละครับได้เห็นหน้าตาแกะที่วิ่งไปแล้วจะพาทุกท่านไปดูการสาธิตการตัด
ผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบ ซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด สี่ ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัว เหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน สาม เดือน ด้วยขน
ไม่ตัดหมดทั้งตัวเรื่องของเวลาจะไม่พอนะครับ ถึงจะเป็นสาธิตหรือตัดจริงเราก็จะจับแกะนั่งท่าเดียวกันครับ ก็คือนั่งให้เส้นเส้นหนึ่งครับที่บั้นท้ายหรือก้นของน้องโดนพื้น เวลาเส้นโดนพื้นปุ๊บแกะจะนอนนิ่งนั่งนิ่งแบบนี้เลยนะครับ ให้ครูเพียวได้ตัด แล้วครูเพียวเป็นได้อย่างไรล่ะครับ อยู่ดีจับแกะมาตัดเองหรือเปล่าไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ เขาได้มีครูจากประเทศนิวซีแลนด์ครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านตัดขนแกะ ยอมบินตรงมาสอนให้ถึงซินนารีเลยนะครับ ถึงได้ท่าทางที่ถูกต้องแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ตัดได้นะครับ กว่าครูเพียวจะตัดได้ต้องฝึกซ้อมมา ห้า ปีนะครับ ถึงจะมาตัดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็ตัดมาแกะมาไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ตัวนะครับ ผลัดกันตัดนะครับ ทุกปีเลยนะครับ เราจะตัดปีละสองตัวนะครับสำหรับแกะหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผม ปีละสองตัวหมายถึงว่า อ่า แกะหนึ่งตัวนะครับ สามารถตัดขนได้ ปีละสองครั้งนั่นเอง หกเดือนเราจะจับมาตัดหนึ่งทีหลายรอบนะครับ หมดแน่นอนครับผม อ่า ขอเสียงตบมือให้ทั้งคู่หน่อยครับ
อ่าเนี่ย